ดีค่ะวันนี้พี่ติ๋มก็จะพามานึ่งข้าวเหนียวนะคะ นึ่งข้าวเหนียวยังไงให้มันนิ่มข้ามวันข้ามคืนนะคะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวล้างน้ำสะอาดแล้ว แช่น้ำไว้1คืนนะคะ ก็เตรียมน้ำค่ะต้มน้ำให้เดือดจัดนะคะ ค่ะครบ10นาทีแล้วนะคะ ก็นำข้าวไปล้างน้ำนะคะ ให้มันหมดยางข้าวเหนียวนะคะ ล้างน้ำนะคะ จนหมดยางข้าวเหนียวนะคะ สังเกตจากน้ำล้างข้าวเหนียวนะคะ มันจะใสๆค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งตามปกติเลยนะคะ15นาทีค่ะ นะคะน้ำเดือดแล้วเราก็จะนำข้าวเหนียวลงไปนึ่งนะคะ ข้าวเหนียวต้องพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ไปนึ่ง15นาทีนะคะ ปิดฝาไว้นะคะ นึ่งประมาณ15นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ